อาจจะมีบางทีที่ลูกดูวุ่นวาย อาจดูคล้ายสนใจไม่เป็น และคงมีบางทีที่พ่อแม่คงเห็น ลูกว่างเว้นจากการเอาใจ ไม่ค่อยซึ้งค่อยหวาน ก้มหน้าทำแต่งาน ออกอาการบ้างานเกินไป และอาจจะมีบางทีที่ลูกลืมสนใจ กลับไปไหว้ในวันสำคัญ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้น ท่านเท่านั้นที่สำคัญ ท่านคือแรงผลักดัน ให้ลูกนั้นทำลงไป อาจดูเย็นชากับท่าน ปล่อยให้ท่านต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่หมาย เพื่อท่านนั้นได้ภูมิใจ รักแล้วรักเลย โอ้เอ๋ยใจเย็นเย็น ให้รู้ให้เห็น สิ่งที่เป็นลูกทำเพื่อใคร ทำงานหนักทุกหยาดเหงื่อ ก็เพื่อให้ท่านนะยิ้มได้ เหนื่อยก็ยอมจะทำให้ท่านได้ภูมิใจ เก็บเงินไว้ให้พ่อแม่ สวัสดีครับ วันนี้นายกระหน่ำมา cover เพลง ทุกหยาดเหงื่อเพื่อเธอของพี่บ่าววีนะครับ ก็ ตาบวมๆนิดนึงนะครับ ร้องเพลงนี้เยอะจนมันอินไปแล้ว ร้องหลายๆเทคก็น้ำตาไหลนะครับ เสียงก็ไปหมดแล้ว นะครับ ยังไงก็ อันนี้จะเป็นส่งคลิปเข้าร่วมกับโครงการ ไม่ดีชีวิตสุขนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้ เพลงรักที่บอกรักไปถึงพ่อแม่นี้ ได้ยินไปถึงลูกๆทุกคน พ่อแม่ทุกคนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ